ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะครับก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับวันนี้เนี่ยหลังจากที่เขามีการปรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัดแล้วเนี่ยนะครับมาตรการต่างๆที่บังคับเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็จะเหมือนกับในจังหวัดแรกๆที่เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะครับว่า ยี่สิบเก้า จังหวัดนี้เนี่ยมีจังหวัดไหนบ้างนะครับก็คือในกรุงเทพกาญจนบุรีชลบุรีฉะเชิงเทราตากนครปฐมนครนายกนครราชสีมา นราธิวาสนนทบุรีปทุมธานีประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีปัตตานีพระนครศรีอยุธยาเพชรบุรีเพชรบูรณ์ยะลาระยองราชบุรีลพบุรีสงขลาสิงห์บุรีสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครสระบุรีสุพรรณบุรีและอ่างทองนะครับมาตรการที่เป็นการควบคุมนะครับ จะเริ่มใช้ ตั้งแต่วันที่สามสิงหาคมหกสี่นะครับ ก็คือห้ามออกนอกเคหสถานนะครับตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ต่อมานะครับงดให้บริการขนส่งผู้โดยสารข้ามจังหวัดอันนี้จะงดให้บริการนะครับ ต่อมานะครับตั้งด่านสกัดระหว่างเขตจังหวัดนะครับที่เป็นรอยต่อนะครับต่อมาห้ามจัดกิจกรรมรวมคนมากกว่าห้าคนห้ามเลยนะครับห้ามจัดกิจกรรมรวมคนมากกว่าห้าคน ต่อมาสำหรับผู้ประกอบการร้านอาหารเครื่องดื่มนะครับปิดบริการเวลา ยี่สิบนาฬิกาและห้ามนั่งทานในร้านนะครับ ต่อมาศูนย์การค้าปิด ยี่สิบนาฬิกาเปิดได้เฉพาะซูเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาร้านอาหารเครื่องดื่มให้บริการผ่าน Delivery Service เท่านั้นนะครับ ร้านเสริมความงามร้านนวดให้ปิดเลยนะครับสนามกีฬาให้ปิดนะครับ มาตรการเหล่านี้จะเริ่มตั้งแต่ สาม สิงหาคม หกสี่ เป็นต้นไปนะครับ